สวัสดีครับกิตติครับผม YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV ครับ คลิปนี้แนวทาง ฮานอยประจำงวดวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ <laughs> เลขชุดเดียวเปรียบเทียบได้ทั้งหมด ฮานอยนะครับ เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับผม ตามหน้าจอเลยเด้อพี่น้อง เป็นเลขชุดเดียวกันจากเมื่อวานเลยนะครับ เพราะว่าตัวตั้งต้นเป็นตัวเดิมนะครับ คือเลขสามเนาะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวตั้งต้นมายังไงนะครับ มาจากผลฮานอยปกติของวันก่อนหน้านะครับ ก็คือวันที่เจ็ดนะครับ นี่คือผลฮานอยปกติเมื่อวานนะครับ แปดเจ็ดสาม นะครับ เพราะฉะนั้น หลักหน่วย บนก็คือเลขสามครับ นับต่อเอามาตั้งต้นนะครับ นับต่ออีกสี่ครั้ง ครั้งละแต้มนะ สี่ ห้า หก เจ็ด บวกกับตัวตั้งต้นก็จะเป็นห้าตัวครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เช่นเดียวกันครับ นี่ ผลวันที่หกก็ ศูนย์ ศูนย์ สาม นะครับ ตัวตั้งต้นก็เป็นเลขสามเหมือนเดิม มันก็เลยเป็นเลขชุดเดิมนะครับ ห้าตัวเหมือนเดิมเลย ตัวเด่นอาจจะเปลี่ยนจากสามเป็นสี่ อาจจะเปลี่ยนจากสาม สี่ เป็นสาม เจ็ด นะครับ นะ วิ่งลูดนะครับเปลี่ยนจากเลขสี่เมื่อวานนะครับ วันนี้เป็นเลขเจ็ดนะครับ ส่วนสองตัวเน้นๆก็ชุดเดิมเลยครับ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ สามสี่ ครับผม สามตัวเน้นๆก็เช่นเดียวกันครับ สี่เจ็ดสาม ห้าเจ็ดสาม หกเจ็ดสาม นะครับ เมื่อวานนี้ก็มาเน้นๆเลยนะ อ่า ในส่วนของปกตินี่ สองตัวบนครับ ผมให้สามเจ็ดไปเนาะ มันมาเจ็ดสามนะครับ วี ไอ พี ก็ ให้สามเจ็ดก็สามเจ็ดตรงๆเลยนะ จริงๆก็แตกสามตัวแหละ แต่บังเอิญผมไม่มี ผมไม่ทำเลขหามเลขเบิ้ลนะครับ สำหรับสามตัวเนาะ สามสามเจ็ดครับ เลขสี่ก็มานะ ผมให้วิ่งรูดสี่เมื่อวานก็มาแปดสี่กับสี่ห้านะครับ ส่วนเลขวินห้าตัวนะครับ สามสี่ห้าหกเจ็ด เมื่อวานนี้ก็ หกหกนะครับ ก็มา ห้าห้าก็มานะครับ จากเลขห้าตัวเนาะ เจ็ดหกก็มานะครับ เจ็ดสาม สี่ห้า สามเจ็ด ไม่มาเฉพาะกาชาดนะครับ เลขวินเมื่อวานน่ะห้าตัวเนาะ อย่างที่บอกไว้ถ้าเชื่อมั่นในแนวทางนะครับ ก็เอาเฉพาะชุดสองตัวสามตัวเน้นๆไป แต่ถ้าอยากเพิ่มความเป็นไปได้นะครับ เลขเด่นสองตัวเนี่ยเอาไปวินเป็นเลขชุดสองตัวนะครับ กับเลขวินห้าตัวด้านบนเนาะ สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด วินก็จะได้สิบชุดนะครับกลับแล้วก็จะเป็นสิบหกชุดนะครับเพราะเลขเบิ้ลอย่างสามสามกับเจ็ดเจ็ด แล้วก็มีเลขสามเจ็ดเจ็ดสามไม่ต้องกลับนะครับ ก็จะเป็นสิบหกชุดบนล่างก็สามสิบสองชุด อยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรครับผม หรือตัวรูดนะครับผมรูดเป็นเลขชุดสองตัวเนาะ รูดสิบเก้าประตูเลยตั้งแต่รูด รูดเจ็ดหนึ่งจนถึงเจ็ดศูนย์นะครับกลับด้วยก็จะเป็นสิบเก้าชุดนะครับวางบนล่างก็สามสิบแปดชุด อยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไร หรือเลขวินห้าตัวด้านบนนะ นะครับ วินกันจับคู่ไปเลขชุดสองตัวกันกลับไปกลับมานะครับจะได้ยี่สิบห้าชุดเนาะเมื่อกี้ผมวินสามกับเจ็ดไปแล้วเนาะ ก็เหลือสี่ ห้า หกนะครับ สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 หก ห้า เจ็ด หก สาม หก สี่ หก ห้า หก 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 เจ็ดนะครับ บวกกับสิบชุดที่ผมวินไปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นยี่สิบห้าชุดครับ บนล่างก็เป็นห้าสิบชุด ยังได้กำไรอยู่นะขอให้มันแตกสามเอ่อเข้าชุดสองตัวมาจากยี่สิบห้าชุดเนี่ยเห็นไหมอย่างเมื่อวานเนี่ยมาสี่น้อยเลย ห้า ห้ากับเจ็ด หกเมื่อวานพิเศษมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ ปกติก็มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ เออลืมดูลืมดู หลายต่อเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกต่อเลยนะ แต่ต้องเตือนไว้ก่อนนะครับมีเข้ามีหลุดบางวันก็เป็นแบบเมื่อวานนี่แหละแบบวันที่เจ็ดที่ผ่านมานี่แหละ บางวันหลุดทุกตัวก็มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่ ฮานอยจะเข้านะครับอย่างน้อยๆมาจากสองนอยนี่ก็ดีใจแล้วสำหรับตัวรูดนะครับผม เลขห้าตัววินเป็นเลขชุดสอง สามตัวแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามได้สิบชุดนะครับ ผมแบ่งปันไปแล้วสามชุด อีกเจ็ดชุดที่เหลือพี่น้องไปวินเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ มันมันสุภูสุขคนครับสวัสดีครับ